พี่ป๋องครับ ผมเจอ เจอ อับดุลครับพี่ป๋อง
อับดุลเอ๊หาอะไรตอบได้ ตอบได้
พี่ป๋องครับพี่ป๋อง ผมเจอผีแล้วครับพี่ป๋อง ผีกำลังนั่งขี้อยู่ครับพี่ป๋อง คุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยครับ ใครมาร้องอูอาอูอาแถวนี้ครับเนี่ย พี่ป๋อง มีคนร้องอูอาครับพี่ป๋อง อ้าว ใครครับเนี่ย สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย โอเคครับ เรามีไฟฉาย แล้วก็กล้อง โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube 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 ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไฟแรง เราต้องไปแล้ว ก็ไปสิ มันเกิดขึ้นในวันที่ฝนตก เพื่อนสี่คนถ่ายทำโอ้บ้านผีสิง โอ้ถ่ายทำคลิปผีงั้นเหรอ แต่ตอนนี้ฉันเป็นคนเดียวนะ <laughs> มี โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไฟฟ้ามาจากไหน เออว่ะ เออ ที่นี่มันถูกทิ้งร้างไงนะ ฮะ ยังไงวะ โอ้โห คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมครับ ทางออกโดนปิดไปแล้ว ใครเป็นคนทำอ่ะ โอ้โห รายการนี้ไม่ได้เตรียมนะครับ พี่ป๋องครับพี่ป๋อง อุ้ย อุ้ย สวัสดีครับ มีผีไหมครับ เปิดโปรเจคเตอร์ แล้วเปิดยังไงล่ะครับ โปรเจคเตอร์เนี่ย อู้พี่ป๋องครับพี่ป๋อง โปรเจคเตอร์เปิดยังไงครับ พี่ป๋องครับ อุ้ย นี่มันน่ากลัวจริงๆเลย ถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวไม่มีคนดู อ่า โอ้โห นอนซะเตียงหักเลยนะครับ โอ้โห น้ำหนักเกินใครมัน โอ้ย นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลจริงปะเนี่ย แต่ไฟก็ติดอยู่นะ ปึ๊บ โอ้ย มีผีไหมครับ ยังยังยังไม่เจอผีนะครับ เปิดไม่ได้ ข้างบนงั้นเหรอ แป๊บหนึ่งนะ บรรยากาศมันสะเริ่มสะลือจังเลยวะ ฮะ เสียงใครแห่แห่แห่วะ พี่ป๋องครับ มีคนแห่แห่ครับ ข้างห้องครับพี่ป๋อง โอ้โหมันบรรยากาศได้ห้องน้ำหญิงงั้นเหรอ โอ้โห ปึ๊บ มีผีไหมครับ อะอะไรอะ โอ้โห เขาตายยังไงของเขาครับเนี่ยนี่เหรอผีอ่ะ ขอโทษนะครับ โอ้โหรู้สึกพี่ป๋องครับพี่ป๋องผมเจอผีแล้วครับพี่ป๋อง ผีกำลังนั่งขี้อยู่ครับพี่ป๋อง เขารู้สึกเหมือนเขาจะเสียชีวิต เสียชีวิตคาห้องขี้เลยครับพี่ป๋อง น่าจะเบ่งนานไปนะครับ ฮะ เออ พี่ป๋องครับเขาว่าเขาต้องการ น่าจะเป็นเข็มฉีดยาป่ะครับพี่ป๋องครับ แล้วผมจะเอาเข็มมา พี่ติดยาป่ะเนี่ยโอ้โห พี่ป๋องครับ โอ้ยสวัสดีครับ ใครมันแย่ๆวะ พี่ป๋องหนูกลัว โอ้โอ้โห มีรหัสด้วย ใครมาทำอะไรแอดอาร์ตแอดอาร์ตวะพี่ป๋องครับพี่ป๋องเสียงแอดอาร์ตค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ผีวีลแชร์พี่ป๋องครับผมเจอผีวีลแชร์ครับ ต้องมีกุญแจงั้นเหรอ ฮึบโอ้โห โอ้โหพี่ป๋องครับ ได้แล้วครับยอดวิวครับของลอยแบบนี้ การบูชาเฮ้ย เฮ้ย พี่ป๋องครับรถไฟแตกครับพี่ป๋อง ผีอยู่ไหนวะ ฮึบ อืมทางออกโอเค ไฟดับเหรอ ใช่เหรอครับไม่ใช่ไฟตก ผีวีลแชร์ยังไม่รู้โอ้ไฟตกจริงด้วย เป็นหลายห้องจังวะ พี่ป๋องครับมันเยอะไปแล้วครับห้องมันเยอะไปครับพี่ป๋อง เปิดทุกห้องด้วยโอ้โหหาแต่หมองจากกูแล้วเนาะ ไฟด้วยวะ แต่ว่าเราต้องเด่นต้องดัง คุณต้องมีกุญแจเฮ้ย อ๋อห้องนี้มันเชื่อมกันสินะ ล้านวิวอ่ะมันต้องได้ล้านวิวสิคลิปนี้น่ะ เออหลงทางค่ะพี่ป๋องพี่ป๋องหนูหลงทางค่ะ ห้องน้ำชาย โอ้โห ดูเดือดเผ็ดมันเลยล่ะโอ้โห พี่ป๋องครับผมเจอผีแล้วครับพี่ป๋อง <laughs> น่ารักจังเลยครับ <laughs> อย่าไว้ใจพวกเขากันเหรอ พวกเขาไหนล่ะ โอ้โหใครมาทำอะไรวะเนี่ย กุญแจงานเหรอ มีผีไหม ไม่มี แสบแก้วหู แล้วได้กุญแจมาแล้วครับคุณผู้ชม แล้วจะให้ผมไว้ใจใครวะ ยังไม่เจอเลย มีผีไหมครับพี่ป๋องครับ ผมเจอผีตัวหนึ่งแล้ว และผีเมื่อกี้มันก็จาดผมด้วยครับผมสักที่ศูนย์แล้วครับมันจาดผมเมื่อกี้น่ะ จาดซะเจ็บหูเลยครับพี่ป๋อง เอ๊ะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไฟแรง เพื่อล้านวิว เราต้องมาถ่ายคลิปผี โอเคเปิดโอ้โห อุ้ย อุ้ยป๋องครับ เราเจอผีอีกแล้วครับตัวเดิมเลยครับพี่ป๋อง ไม่รู้ว่าเธอเป็นคนดีหรือเปล่านะแต่เธอดูน่ากลัวเป็นพิเศษครับ ผม จะเข้าไปใกล้เธอนะครับพี่ป๋อง ได้ไหมครับ โอเคครับพี่ป๋องผมเข้ามาแล้ว เข็มนี่ไง เราได้มาแล้วครับเข็มฉีดยาครับ โอเคเราต้องเอาไปให้เขา ไม่มีเหรอ ผีไหมอ่ะ ไม่มีเลย อ่า โอเคผมได้มาแล้วครับ หนึ่ง ยังไงครับเนี่ย เอา โอ้ อุ้ยเขาชักดิ้นชักงอแล้วครับพี่ป๋อง น่ากลัว อะไรอะ กุญแจ กุญแจตู้ เอ๊ะ ตู้ไหนครับพี่ป๋อง ตู้ไหนเนาะไปเนาะ อ๋อเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นตู้เซฟ ตู้ไหนเนาะบาทนี่เนาะ พี่ป๋องครับ ผมว่า ใครมาเปิดวิทยุวะ เออผมลงหลงหลงเฮ้ยโอ้มันมีชั้นบนอีกนี่ ไม่มีอะไรครับ คุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยครับ ใครมาร้องอูอาอูอาแถวนี้ครับเนี่ย พี่ป๋อง มีคนร้องอูอาครับพี่ป๋อง คุณต้องมีกุญแจอ้าว เอ้ยยังขึ้นมาไม่ได้งั้นเหรอ รอพี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่มาช่วย โอ้ คุณผู้ชมครับ เราอาจจะเจอ เจออะไรนะไม่รู้จะพูดอะไรนะอ้าวลืมคำพูดพี่ป๋องครับผมลืมคำพูดตัวเองครับ เอ๊ะ ตู้ไหนวะ ตู้ไหนครับเนี่ย อันนี้ต้องการรหัสไม่ใช่ตู้นี้เอ๊ะ ไอ้ผีวีลแชร์นี่มันก็ปั่นอยู่นั่นแหละ ตู้ไหนครับเอาแล้ว เออ เปิด อะไรอะ ป๋องครับมันผมเจอผีผีผีมันหายไปไวมากเลยใช่ป่ะ เอาละครับพี่ป๋องครับผมหลงทางครับพี่ป๋อง เออ อุ้ย สวัสดีครับมีผีไหมครับอุ้ย พี่ป๋องครับมียามหลับครับพี่ป๋อง ยามหลับอยู่ครับอุ้ย ไม่น่าไม่ไม่น่าใช่แล้วครับเขาน่าจะฆ่าตัวตายครับขอโทษนะครับเออ อ้าว โอ้ พี่ป๋องครับมีคนตลกมากครับคลิปเราน่าจะได้ เสียงหลงครับพี่ป๋อง พี่ป๋องครับ เออหัวก็หายไปไหนไม่รู้แล้วครับโอ้อยู่ตรงนี้ครับ โอ้ไฟก็ดับด้วยครับแต่ทีวีติดได้ไงก็ไม่รู้ครับ ใคร ใครมาดับไฟครับเนี่ย แล้ว แล้วยังไงครับพี่ป๋อง แถวนี้ไม่มีอะไรครับมีแต่ปืนครับหยิบปืนก่อนได้ไหมครับ รีโมทเอ๊ะ อ๋อรีโมทโปรเจคเตอร์เอ๊ะ งั้นก็ต้อง มันไฟดับมันจะเปิดได้หรือ แล้วไฟอยู่ที่ไหนครับเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ เอาละครับปริศนาฟ้าแลบ แป๊บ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 เออเราต้องหา ที่เปิดไฟอะ ห้องน้ำ เฮ้ย นี่ไง นี่ไงครับพี่ป๋องครับผมเจอแล้วครับใช่ไหมวะ กดไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะงง มึนงงในโรงตีนครับตอนนี้ครับมึนงงในโรงพยาบาลแล้วครับ ไอ้เฮียนี่ก็ไม่ไม่หยุดปั่นได้ทีครับพี่ป๋องครับผีวิวแชร์มันขยันครับตัวนี้ครับ อุ้ยใครมันจุดเทียนมาเนี่ย โอ้โหเพิ่มบรรยากาศหน่อยละกัน ตอนนี้หลงทางครับพี่ป๋องครับ ทำไมมืดวะ เออ ให้รีโมทมาแต่เปิดไม่ได้แล้วครับ รีโมท นั้นเราไปห้องโปรเจคเตอร์กันก่อน มันอยู่ไหนครับเนี่ย เอ๊ะ แล้วห้องโปรเจคเตอร์อยู่ไหนเลยครับเนี่ยโอ้ กดแล้วครับไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นเลยครับ พี่ป๋องครับไม่เกิดอะไรเลยครับ เปิดไม่ได้เลยครับพี่ป๋อง เออน่าจะต้องติดไฟว่ะแล้วเราจะไปเปิดไฟยังไงครับพี่ป๋อง เอ๊ะ ห้องนี้พี่ป๋องครับห้องนี้เพิ่งเปิดได้ครับพี่ป๋อง อะไรอะ โอ้โห มีมือด้วยครับพี่ป๋อง ไม่เป็นไม่น่าเข้าครับพี่ป๋องครับ อันตรายเกินไปแล้วครับพี่ป๋องทรงซวยแล้วครับตอนนี้ โอ้ ต้องระวังเหรอ ใครมาล็อกโอ้โอ้โอ้ครับ โอ้โหต้องถ่ายกล้องก่อน ไม่ครับไม่ครับผมไม่อยากจับมือครับไม่เอาครับ อ้าวอ้าวทำไมกลับมาตรงเดิมเขาเนี่ย ใครครับน่ะเอ้า พี่โครงกระดูก ใครครับเนี่ย รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรอ่ะ หยุดร้องก่อนครับพี่ป๋องครับ พี่โครงกระดูกอยู่ที่นี่ครับ แล้ว อ้าว ตัวไรล่ะ พี่ป๋องครับผมเจอมนุษย์ต่างดาวครับ หายพี่ป๋องครับมันหายไปข้างหลังไม่มี โอ้โหชันยันเหรอแข็งแกร่งดีนี่ แล้ว มันให้ผมมาทำไมอ่ะ เฮ้ย มันก้าวพริบตาหายไปแล้วครับพี่ป๋อง ผมก็บอกเลยว่ามัน แข็งแกร่งดีนี่เลยครับคำนี้เลย และตอนนี้ผมก็หลงทางนี่ลงตีนนี่แล้วครับ เอ่อ ว่าแต่ ว่าแต่ เอ่อ ป๋องครับ มัน มัน มันหลงทางครับพี่ป๋อง มันให้ผมทำอะไรวะ โอ้โหนี่ไง วิ่ง วิ่ง วิ่งหมด ผมรู้สึกเหมือนมันมาจากข้างหลังครับพี่ป๋องครับ เพื่อยอดวิวหันไปสักหน่อยนะ โอ้โห อ่าแตกครับพี่ป๋อง อ้าว อ้าว อ้าวพี่ป๋องครับมันจูบผมครับ <laughs> แล้วผมก็มาเกิดเลยครับพี่ป๋อง เอ๊ะ ไม่เป็นไรเพื่อยอดวิว แล้ว อ๋อเอาไปใส่ไง เออ พี่ป๋องครับ เราจะเปิดไฟได้แล้วครับพี่ป๋อง ไหนวะตัวนี้ปะ นี่ไง เปิด โอเคผีก็ผีเถอะครับตอนนี้ครับ ก็มาแล้วครับจะมาจะคุยอ่ะ ฮึฮึ เสียงใครครับเนี่ย เสียงใครวะ เอ๊ะ พี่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  พี่ป๋องครับ เอ๊ะทำไมประตูมันติดวะ โอ้โห พี่ป๋องครับผมเจอ เจอ อับดุลครับพี่ป๋อง
อับดุลเอ๊หาอะไรตอบได้ตอบได้
อับดุลครับพี่ป๋อง เข้าไปมันจะจากไหมวะ ถ้าเกิดตายมันจะเริ่มใหม่ปะ มาดิ อ้าว พี่ป๋องครับเขาหายตัวไปแล้วครับหรือว่า ข้างหลังงานเหรอเจ๊ ไม่มีครับพี่ป๋อง ผมคิดเองครับพี่ป๋อง โอเคเราไปเปิดโปรเจคเตอร์กันเถอะครับพี่ป๋อง โอเคได้แล้ว เปิด สามเก้าสองเก้า สามเก้าสองเก้า เอ่อพี่ป๋องครับห้องนั้นอยู่ไหนครับพี่ป๋อง หลงทางแล้วครับพี่ป๋อง เอาแก้ว เอา สามเก้าสองเก้า สามเก้าสองเก้าลืมก่อนสนอ เอ่อ สามเก้าสองเก้า เหนื่อยทำไม อะไรครับเนี่ย โปรดอย่าไว้ใจเพื่อนของคุณพวกเขาอยู่ที่นี่มาตลอดในความเป็นจริงเพื่อนของคุณไม่ได้อยู่ <laughs> ไม่ได้ไปที่โรงแรมอย่าพูดสิ่งที่คุณรู้และอย่าแสดงจดหมายนี้แก่พวกเขา หรือพวกเขาจะฆ่าคุณ โทษทีว่ะพี่มาคนเดียวน้อง จื้อ เอ่อแล้วได้กุญแจชั้นบนมาครับ งั้นเราก็ต้องไปเปิดกุญแจโอเค พี่ป๋องครับ ข้างบนรู้สึกจะมี อ้าวเลิกร้องแล้วป่ะอ้าวคุณผู้ชม ผีเลิกร้องแล้วครับ เอาแล้ว อ้าวโอ้โหไม่ได้เปิดกล้อง ไก่ปะครับคุณว่ามันไก่ปะอาจจะเป็นไก่ก็ได้ กุญแจ เปิดดิลูก โอ้เพื่อยอดวิวหนึ่งล้านวิว อุ้ย พี่โครงกระดูกสวัสดีครับโอ้โอ้ ตกใจหมด ตกใจหมดเลยพี่ป๋องมาจับผมพี่ป๋อง แล้วเรามาทำไมอ่ะ แล้วเรามาทำไม ป๋องครับเราเข้ามาทำไมเนี่ย เอาแล้วกูว่า เอา แล้วเราขึ้นมาทำไมก่อนล่ะ ห้องนี้เข้าได้ก็เข้าไปสิครับ สวัสดีครับ ผีอยู่ไหนครับผี ล้านวิวกูอ้าว เดินไปบ้านอะไรเนี้ย เหมือนมี พลังงานบางอย่าง เฮ้ย มาเถอะวะ สักกะบอ เปิดไม่ได้สักห้องเลยครับพี่ป๋องผมกลัวแล้วครับพี่ป๋อง ผมกลัวแล้วครับพี่ป๋อง เออ โอ้พี่ป๋องครับกระตูกระแทกหน้าผม หัวโนหมดเลยครับพี่ป๋อง อ้าวห้องโล่งๆออกมาทำไมอะห้องโล่งอะ อ้าว อ้าวซะงั้น พี่ป๋องครับผมเจอห้องโล่งๆครับแต่ไม่มีผู้ผีวิญญาณนี่ครับ เออ ตอนนี้นะครับเหมือนเดิน เป็นบ้านตัวเองเลยครับตอนนี้ครับพี่ป๋อง ยังไม่เจออะไรเลยครับ เออ นี่แหละของจริง พี่ป๋องครับ ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า มันจะเกินไปแล้วครับพี่ป๋อง ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ โอ้ พี่ป๋องครับผมเจอค้อนแล้วครับพี่ป๋องทางออกแล้วครับ เอา ค้อนทิ่มหน้าให้พี่ มึงจะช่วยกูหรือมึงไงมึงจะค้อนทิ่มไหม เอาละครับโอเค เอา ใครครับเนี่ย สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย เอา เอา เอาเอาเอาผีคุบขาครับ ตกลงคุณร้องไห้หรือคุณหัวเราะครับเนี่ย เปิด โอ้โห ร้านวิวเลย จริงป่ะเนี่ย โอเค จบ มึงจะเลิกร้องได้ยังหยุดไม่หยุด ไม่หยุดกูไปแล้วนะ